สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ ตามที่ FC แฟนคลับหลายท่านนะครับ ที่ติดตามข่าวสารต่างๆ อยู่ในตอนนี้ และกำลังให้ความสนใจกับซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดของ 3 หนุ่ม RSF ไรอัน ซัน ฟอร์ม และทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ได้ปล่อย teaser ให้คุณผู้ชมได้ชมไปแล้วบางส่วนนะครับ กับซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุด เพลงตัวตึง และในวันนี้นะครับ ในเวลา 19 นาฬิกาชมเพลงเต็มพร้อมกันที่ช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ตัวตึงจาก 3 หนุ่ม RSF เข้าไปชมและให้กำลังใจ 3 หนุ่มกันเยอะๆด้วยนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมสำหรับหลายท่านที่ติดตามอาการป่วยของลูกชายอยู่ในตอนนี้ และแม่อังนะครับ ได้อัปเดตอาการป่วยของลูกชายเมื่อวันที่ผ่านมา โดยระบุข้อความว่าอัปเดตอาการป่วยดีขึ้นมากกว่าเมื่อวาน เจ็บคอน้อยลง ไม่มีไข้ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ และนี่ก็คือการอัปเดตอาการป่วย ล่าสุดที่ผ่านมาจากแม่อังนะครับ FC แฟนคลับของลูกชาย ก็ยังคงส่งกำลังใจให้กับลูกชายให้หายป่วยเร็วๆนะครับ โดยลูกชายไรอันได้ลงรูปบนเฟซบุ๊กกาจบัณฑิตจปาสิน และจะมีแนวโน้มข่าวดีจากลูกชายอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม โดยระบุข้อความว่า ใกล้หายแล้วครับ ก็บอกแล้วไง มีแค่ลิฟต์ที่เอาไรอันลง และนี่ก็คือการแจ้งข่าวจากลูกชายไรอันเมื่อล่าสุดที่ผ่านมา แต่เท่าที่ดูจากภาพล่าสุด ลูกชายไรอันมีหน้าตาสดชื่นมากกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชม และไม่นานก็คงจะหายเป็นปกติแน่นอนครับคุณผู้ชม และถือว่าเป็นข่าวดีที่ FC แฟนคลับของลูกชายไรอันรอคอยอยู่ในตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชม เรามาดูข่าวดีกับคิวงานของลูกชายไรอันที่ใกล้จะมาถึงเริ่มต้นเดือนตุลาคม ในวันที่ 4 ตุลาคม ปี 2567 นะครับ ในงานตามรอยเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่ 5 ณ ศาลากลาง จังหวัดสิงห์บุรี เริ่มต้นเดือนตุลาคมก็อยากจะไปเที่ยวแล้วนะครับคุณผู้ชม และงานนี้นะครับจัดขึ้น 2 วันในวันที่ 4 และวันที่ 5 ตุลาคม ปี 2567 ภายในงานก็มีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการสาธิตทำอาหาร ต้นตำรับ แม่ครัวหัวป่า นิทรรศการเสด็จประพาสต้น ชิมช็อปของดีเมืองสิงห์ อีกทั้งการแสดงจากศิลปินชื่อดัง ลูกชายไรอันแชมป์200 สมัย ไม่หมดนี่นะครับ ก็จะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านจากศิลปินเทพบุตรสุดที่รัก งานนี้ชมฟรีตลอดทั้งงานนะครับ โดยลูกชายไรอันนะครับ จะมาในวันที่ 4 ตุลาคม เทพบุตรสุดที่รักในวันที่ 5 ตุลาคม ต่อมานะครับ ก็ยังมีคิวงานที่ได้อัปเดตในวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2567 และงานนี้นะครับ ก็จะเป็นงานประเพณีวิ่งควาย จังหวัดชลบุรี ในงานประจำปี 2567 นะครับ ครั้งที่ 153 โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2567 ในวันที่ 16 ตุลาคม ก็จะเป็นงานวิ่งควายนะครับคุณผู้ชม ตามที่แจ้งไว้ ภายในงานนะครับ ก็จะมี 2 ศิลปินดังที่จะไปมอบความสุขภายในงานนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ชมคอนเสิร์ตจากปราง ปรางทิพย์ ในวันที่ 16 ตุลาคม ชมคอนเสิร์ตจากลูกชายไรอัลกาจบัณฑิต งานนี้นะครับ ชมฟรีตลอดทั้งงาน อย่าลืมนะครับ ตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอัลและศิลปินที่มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ และจะมีคิวงานของลูกชายไรอัลอีกนะครับ รอการอัปเดตในครั้งต่อไป แต่วันนี้นะครับ เตรียมตัวให้พร้อม เข้าไปชมซิงเกิลเพลงใหม่ของสามหนุ่ม RSF ตัวตึงที่ช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด เดี๋ยวคราวหน้านะครับ จะมาอัปเดตอีกครั้งต่อไป ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ